สวัสดีครับ ยามมื้อแลง ยามมื้อค่ำครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาหาเห็ดปวก มาไต่เห็ดปวกอยู่สวนยางครับพี่น้องครับ กับจารย์หลอยพี่น้องเอ๋ย ป๊าดโธ่ พุ้นน่ะ ท่านอาคมเพิ่นมาเห็นไว้ เพิ่นเลยไปเอิ้นจารย์หลอยมาถ่ายคลิปพี่น้องครับ ใช่ล่ะ กะต่าน่ะ
นี่เด้
โอ้ เกือบเตะกะต่าตัวนี้ พี่น้องครับ มาเบิ่งเห็ดปวกนำกันครับ ออกอยู่สวนยางพี่น้อง นี่ครับเห็ดปวกครับ โอ้ย เอาไฟออกก่อน นี่ นี่ครับพี่น้องครับ มาเก็บเห็ดปวกนำกันพี่น้องครับ เห็ดปวกแม่ๆ งามๆ เว้าแฮงบ่ได้ คนสิมานำพี่น้องครับ
ดอกจุ่มๆ มันก็มีอยู่ตัว
ป๊าดโธ่ หัวหน้าเอ้ย มา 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 มาพี่น้องครับ มาเบิ่งเห็ดปวกนำกันพี่น้องเอ้ย อย่าไฟมาเด้อ มันสิเข้ากล้องข่อย เออ โธ่ เอาเลย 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 หัวหน้าเอาเลย นี่ จิ้มเอา จิ้มเอาเลยบาดนี่ พูดน่ะ เอ้ย แน่นอนพี่น้องครับ เห็ดปวกของแท้ ของแท้ เกิดเองขึ้นเองพี่น้องครับ โอ้ย มีแต่ดอกงามๆ แต่อันอยากบานแน่เนาะ
เออ บาน
เอาบ่ทันที่
ถ้าอยู่บานแข็งอยู่
เออ พี่น้องเบิ่ง ป๊าด นี่เบิ่งใกล้ๆ เลยพี่น้องครับ
พูด
กับกลางคืน เออ เดี๋ยวเอามุมนี้ก่อน เดี๋ยวสินำไปทางพุ้นดอก ป๊าดโธ่
นั่นเด้อ โทษเด้อ
เอา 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 เอา
เอากระตาเนาะ
โอ้ ขอย่านขอเหยียบซะนี่
บ่ว่าแล้วจีมันระวัง
อย่าปาก เด้อ อย่าปากพี่น้องครับ ปากแฮงบ่ได้พี่น้องครับ คนสิมาเอานำ
หมู่สิได้ยินนำ
ค่อยๆ หยอมเอา ปื๊ด ปีครับพี่น้องเว้ย ขาวจ้าปากพี่น้องเอ้ย ป๊าด เป็นตาสะออนครับพี่น้องครับ นี่ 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 ย่านเขาได้ยินครับ มาไต่เห็ดปวกยามมื้อคืนพี่น้องครับ มันเห็น
เห็นขามันเห็นง่ายกว่ากัน
มันเห็นแบบว่ามันขาว มันส่อง
ขามันขาวปาด
ยามมาส่องไฟใส่มันสิขาวพี่น้องเอ้ย นะครับ นี่แม่นเบิดครับนี่ ปูจูปีจี้อยู่นะครับพี่น้อง พู้นน่ะ อุ้ย คักคักคักพี่น้องครับ มา มาเก็บเห็ดปวกนำกันพี่น้องเอ้ย เป็นพุ่มเป็นดอนเลยครับนี่ นี่ โอ้ ตัวเปื่อยก็มีตัวส่วนนี่
เออ มันนั่นนะ
โอ้ย เปื่อยก็มีพี่น้องครับ เอาบ่ทัน
มันถืกฝน
นี่ตัวนี้ยังงามพี่น้องครับนี่
ถืกฝนแล้วมันเปื่อยแล้วได้เห็ดปวก
เห็ดปวกยามกลางคืนพี่น้องครับ นี่ดอกตูม เบิดแล้วบ่ทั้งเจ้าน่ะ นี่น่ะใส่กระต่าได้บักหลายเลยพี่น้องครับ ขอย่านเขาเหยียบซะนี่เลยนี่ หรือเหยียบแล้วบ่จัก
ก็สิมีขี้น้อยๆ มันอยู่ดอก
จูมมันดอกจูมมัน
ก็บ่นั่นปานใดดอก เพราะว่ามันขึ้นบานแน่เลย
เอาแต่ขึ้น มา เอาทั้งพี่
เปื่อยก็เอาไว้เฮ็ดเสื้อมัน
เออ เอาไปเฮ็ดเสื้อมันเกิดต่อ
ปีหน้า
ปีหน้าปีในมันก็สิมีเสื้อต่อ นี่ครับพี่น้องครับ
นั่นเด้อ
โอ้ แสงไฟอย่ามาใกล้เขาเด้อ แสงไฟมันกระทบ มันกระทบ โอ้ย ผมอยู่ใต้อันง่าไม้จงจะฟันแฮงหลาย นี่เป็นแผงเลยพี่น้องครับผม ว่าจะเว้าแฮงย่านคนได้ยินว่าซั่น เขาเจ้าหาไต่เห็ดปวกหลายๆ ครับพี่น้องยามนี่ นี่ครับแผงนี่แฮงป๊าดโธ่ ขออนุญาตครับ นั่งไปนำพื้นนี่ละค่อย เอาจิ้มจิ้ม เจ้าจิ้มเลย แผนกจิ้มจิ้มอย่างเดียว บ่เคยไต่เห็ดปวกจักเทื่อเลย หัวแต่เคยมาไต่นำเพิ่น เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นจั่งไปเอิ้นดอกหวาพี่น้องเอ้ย บ่ได้แม่นว่าย่างมาพ้อฟุกๆ เด้นี่ เห็นไว้แล้วเด้นี่ จั่งแล่นไปเอิ้น
เออ ก็มาหานำกันนั่นล่ะ
แล่นไปเอิ้น อู้ กลุ่มนั่นซั่ว เอาไง เอาไง เอา ลูกพี่เอ้ย โอ้ย ใหม่ๆ งามๆ พี่น้องครับ
ขามัน
พอดีแกงซะเนาะ ไม่สมเนาะ มื้ออื่นเนาะ เออ อู้ อยู่พุ่นก็มีตัวนั้น
เออ ยาวไปพุ่น
เด้อ
ยาวไปพุ่นแล้ว
เบิ่งทางนี้ก่อน
ทางพุ่นก็ออกไหม
พี่ทางพี่ก็มี
มันเป็นจีอยู่ เออ
โอ้ สาดไฟโคมไปยังเห็นหลายพี่น้องครับ ขาวจากผากอยู่พุ่น เบิ่ง ก่อนไปเบิ่งตัวนั้นก่อนเด้อ เจ้าจิ้มตัวนี้เด้อ จิ้มเอา จิ้มเอา สิได้พอตาบ่พี่น้องเฮามื้อนี้ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งตัวนี้ก่อน นี่ตัวนี้ นี่ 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 ป๊าด ยังเป็นจูมอยู่ครับตัวนี้ นี่ นี่ครับ ตัวนี้ยังเป็นจูมอยู่ครับ นี่พี่น้องนี่ นี่ครับ ขึ้นใหม่ๆ เลยครับพี่น้อง นี่สองดอกนี่ตุ้มๆ เลยพี่น้องเอ้ย ตามีดมาจิ้มเอา
เมื่อวานนี่อ๋อหน่อยหนึ่ง
ป๊าดโธ่ นี่ครับพี่น้อง งามๆ เลยครับนี่
ฝนตกลงมาบ่ฮอด
แข็งๆ เลยครับพี่น้อง ดอกนี่ก็บาน นี่ครับ นี่มาเกิดอยู่ป่ายางนี่ตัวนี้
เออ มันเคยออกนะ มันเป็นป่าเห็ดเก่า
เนาะ เออ มันเป็นดอนเห็ดเก่าเนาะ ตั้งแต่เฮาเป็นเด็กน้อยว่าดอนนี่
จริงออก แต่มันเป็น
นี่ครับพี่น้อง
พอดีมาหมางเห็ดป่ายางเก็บ
นี่ครับ ปุจุปิจิเลย ปาดปาด คือโหดแต่ว่า ย่างมาเห็น มันเหลื่อมเนาะ มันกระทบอันแสงไฟเด้พี่น้อง นี่ดอกจุ่มๆ ครับ ตัวนี้กำลังขึ้นใหม่
เห็นง่ายกว่ากลางเว็นเด้อนี่
เห็นง่ายกว่ากลางเว็นพี่น้องเอ้ย
เพราะมันขามันขาว เห็นสะท้อนแสงไฟ
แม่นแม่นแม่น ยังมาเห็นกากซากบ่เนาะ พี่ๆ ทั้งพี่ได้เอาแล้วบ่ นี่นี่นี่ ส่วนนี่ นี่ดอกหนึ่งงามๆ นี่ ดอกแห้งตูมงามพี่น้องครับนี่
อันเดียว
จิ้มเลย จิ้มเลย
เนี่ย จิ้มก็เป็นตาย้านโลด
ครับครับ โอ้ ตัวนี้หักเลย
มันอันนั้นแล้ว มันเปื่อยแล้ว
เดี๋ยวก็ส่องมาให้ทางนี้ เดี๋ยวมันมีอีกเป็นหมู่ว่าจัก เป็นแพไปอยู่ว่าจักเว้ย
มันสนท่านก็สิมีก็สน
เออ เอาตัวนี้ก่อน
อาชีพเพิ่น
มีดข่อยเอาให้นะตัวนี้ โอ้ เอาให้เพิ่นใส่แต่โดนๆ แล้วเพิ่นยังได้ใส่เซ้ยเท่าซุมื้อนี้
พอได้ถางเครือนี่
นี่ นี่ นี่
นี่ จูมมัน
เออ นั่นแหละ ข่อยมักเตี้ยได้ตัวนี้ เออ
นั่นน่ะ เบิ่ง อุ้ย เติมจอน
รักษาดีๆ เด้อ มีดตรงนี้เด้อ มีดหมานเด้นี่ เอาให้แล้วเด้อ รักษาไว้ดี
ๆ บ่ได้ว่าคนหมานเลยตัวนี้
บ่ มีดหมาน ใส่ล่ะ เบิดแล้วบ่ ป๊าดโธ่ ยังมาเห็นขาวจากผากพี่น้องครับว่างั้น
เอามาเบิ่งในกระตาหน่อยติล่ะ
เอาได้เบิดไปทั่วถึงไปซะนี่
เออ มันออกหมู่บ่ใหญ่ปานใดขนาดนี้
มันมีดอนเดียวนี่เนาะ เอา ใส่ละผลลัพธ์มัน นี่ครับพี่น้องครับ ผลลัพธ์เพิ่นมื้อนี้ ห้วย ได้แกงหนึ่งบ่ได้พี่น้องครับนี่ เด้อโธ่ แกงหนึ่งพี่น้อง แกงหนึ่ง ฮะ นี่เด้ ดอกนี่คือบ่เอานี่ ตุ้มๆ นี่ โอ้ เอาแล้ว เอาแล้ว ห้อยมันซื่อๆ มีอีกแล้วบ่ โอ้ มาอีกหมู่หนึ่งพี่น้องครับ ไป นำไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย โอ้ มันเป็นฝูงตัวนี้ โอ้ หมู่นี่ก็บานคือกันพี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ มันออกอยู่ดอนเดียวเนาะ เห็ดปวกนี่เนาะ นี่ครับ เอาจิ้ม เจ้าผู้มักจิ้ม นี่
คันบ่ใส่มีดจิ้มมันก็บ่ขึ้นขามัน มันสิขาด
เขาจะมันสิหัก
เออ
มันสิบ่ได้ขามันนำ ขามันตัวมันหวาน
แม่นแหละ ตัวมันแซ่บขามันนี่แหละ
ขามันยามแกงมันสิหวานตัว อ่ะ เข้าท่าพี่น้องครับ
พวมสิออก พวมสิออก เดี๋ยวมันสิเห็นอีกดอก มันก็
มันกำลังแตกเนาะ ว่าหั่นมันเอาหลายนี่แหละ
เออ มันก็เริ่ม
อากาศเอาฝนโหยลงมาเมื่อวานนี่พี่น้องครับ ย่างไฟหาก่อนพี่น้องเอ้ย กำลังสาดไฟหาครับตอนนี้ เอ้า ป่าไผ่ผู้ใดนี่ โอ้ มีฮอดกอไผ่ นี่นี่ ซัวๆ นี่ โอ้ มันหลงมาจังได๋ดอกเดียวนี่ โอ้ สอง สอง
แสดงว่าหมู่ลามทั้งนั้น มันมาแต่พุ่นกันนะ
นี่อยู่นี่สองเท่า มา มา มา
แสดงว่าที่ลามออกก็ลามไปทั้งทีแล้ว มันอาจจะกล้าฝนตกไปกับปนี้
ตัวนี้ยังแข็งๆ อยู่พี่น้องครับ ดอกนี้ยังงามๆ อยู่ โอ้ สิเต็มตาอีหลีตัวนี่ <laughs> ฮะ ไปไป รอมึงอีก
ที่เก่าโคกัน
แต่ว่าคันกลางเว็นนี่บ่เห็นได้นี่ กลางคืนมันถืกไฟมันเลยเห็นครับพี่น้องครับ แต่กลางคืนถืกแสงไฟนี่ คือเยียงไฟไปจังซี่พี่น้องครับ ถืกแสงไฟมันสิปั๊บโลดตัว
เห็นขามันขาววาบเลยแหละ
มันหย่อนมาตั้งพี้บ่
เออ ทางนี้ก็เคยออกอยู่
แสดงว่ามาเอาเรื่อยที่แท้เนาะ
ก็ลงมากรีดยางแล้วมันเกิดเห็น
อ๋อ
ลงมากรีดยางกัน แนวตรงแย่งไฟบางตอนน้องก็เห็นขามันอยู่
เห็ดปวกเกิดในสวนยางพี่น้องครับ โอ้ สาดไฟไปเหลื่อมมามาบแล้วเนาะ แน่นอน แน่นอน
โอ้ สองดอกมันเห็นเองอยู่บ่มันเนี่ย
เห็นเองแล้วเนาะ เห็นเองได้มันโกโก้เลยเด้อนี่ มันสิลามมาทางไหนสินี่ โอ้ย สิมีหมู่เดียวนะวะจัก เดี๋ยวมันสิงะออกมาเรื่อยเนาะ มันอยู่ในดินอยู่เนาะ โอ้ มันต้นปาล์มมันตัวนี้ มา คือเข้าท่าเว้ย คือสิสุดเลยตัว สุดเขตแดนแล้วตัวนี้ เอา ได้แกงหนึ่งอยู่ดอกพี่น้อง มา พี่น้องมาก่อนหน่อยนี่ สรุปยอดมื้อนี้ครับพี่น้อง
จังอัน
เออ จังหาใหม่นะครับ มื้อนี้เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องครับ ได้แล้วพอแกงแล้วพี่น้องครับนี่ เห็ดปวกใหม่ๆสดๆครับพี่น้อง ได้เครื่องกระตาซ้ำวะนะครับ พอได้แกงใส่หน่อไม้ส้มอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย นะครับ อ้าวโธ่ เอาไป ขอบคุณพี่น้องครับ คลิปนี้นะครับ มาเก็บเห็ดปวกกับท่านอาคมเพิ่นนะครับ มาหาเลาะเห็ดเก็บปวกกลางคืนนะครับ ได้แกงหน่อยหนึ่งอยู่นะครับ ผมพอเอาเจาะเนาะ อ่ะ สบายดีอยู่ดีมีแฮงยามมื้อแลงพี่น้องครับ จวดจวด พู้นน่ะ สบายดี ไปแล้ว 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 เห็ดปวกครับ เห็ดปวก